นี่กำลังดังไฟ ผ่านสั่งกำลังดังไฟ
หาหมู
พอแล้วว่าเฮ้ยพูดจำนี้เนาะ หมูน้อยจำนี้เนาะ
เออพอแล้ว โอ้โอเคนี่นะ
ที่แม่ผู้ที่มึงเอาอยู่ เพิ่มมาตัดเลยเขาจี้
อยู่บน
ฮะตอนนี้ก็จี้หมูทุกคนกำลังจี้หมู
ตบกระตับกับแขนโลด แม่ใหญ่ก็ได้ มันพอเถอะเอาพูดก็ได้ ที่เดียวมีไหม
แรกก็คูดบอกมันอันนัก
เชื่อบงนะ
ไม่เป็นเพ้อ
โอ้ว่าชอบ
คือเลยข่าวนะ คือดีคึกแน่เลย
พี่เคยกับน้องซ้ายเฮ้ย
ฮ้อน
มี
ไม้กว่าโบกเลยไหม ก็โบงเนาะอ๋อบัตรหนึ่งหลายกว่าโบงอีกอย่าไปเอามีดนะคูดได้
หดหดน้ำแล้วคูดคักแค่ได้นี่
พลาดไป ข้างนั้นบ่บ่ข้างนั้นน่ะ
จะได้มาพูด
เป็นผูกกันมา โอ้นี่ยังเนาะ โอ้สรุป
ไม่ใช่พดบ่อย
เชื่อแล้วคูดเอาก่อนคูดแล้วก็ปัดปัดปัดแล้วก็เชื่อพด ปัดมันเลย
อย่าปัดมาเร็ว หักกระจันก็ได้นะ ปัด
อันนี้ว่าแต่หูเนาะ เราเก็บ
เห็นนะบ้าง
บ้า อ๋อแล้วมันรู้จักอัน
ไม่
หนังมันกับตับมันเลยครับ
ตับมันหัก
ทำอะไรขัก เอามาดู
เอามามาทุกคนซอยจุ
หมูพอดีกินเนาะ หักกันเลย
ลองลอง ดีของไผ่
เป็นไออยู่ในเนี่ยไม่เยอะไปเลย
<laughs> ลองเลยดีใครรถบวาดวะ
เอา ตัวนี้ของเทปอ่ะ
อืม
มามาทุกคน
นางมันในจีก่อนจังหน่อยจังมา อันนี้โอ้มันเลยที่มันมัน
นี่นะ
บึ้ง
ตัวนี้บอกตัวจีนะ
กินข้าวก่อน
อืม
อืมอ่อนเนาะ
อืม
อ่อนกว่าตัว
มันแหละสิหอมหอมผม
มามาเฮ้ย
บายจุดมือละ
ตอนนั้นเองหอมแล้ว
เอาบ่บ่
เพื่อพีมันนะ
เพไปนะบ่ เฮ้ยโมเอาเพไปนะ
เพียมันแหววาดเด้อ
เอามาเสร็จเจ้านี่
เราจะเห็นหลับนั่นเพีย
แล้วเราไปน้ำมาล้างกันเลย
เราขันแบบงานเยอะพอเฮ็ดเยอะเนาะแบบนี้
เออตัวนี้ก็สำเร็จซีนเฮ็ด ปั่นกันเนาะ อันนั้นโซนตัวนั้นน่ะมาเฮอเจ้าแฮวทุกคนครึ่งหนึง ครึ่งหนึงกะ ทีมงานเฮาโคเอาครึ่งหนึง
ชอบนะเฮ้ยเอามาปูจับดีดีกว่า
ก็เป็นเป็นแฮวอายอายค่อยนั่นน่ะแต่ว่าเสื่อมดีก็ค่อยแล้ว แล้วก็เขาก็ในแม้นสามคนทีมงานไปซื้อน้ำเดียวนะ เขาก็ไม่เคยซื้อแฮวคือแล้ว
เคยใส่สื่อมาใส่อยู่ แม่อันเพื่องหนึง
เออ
อันอีกเพื่องหนึงนะให้อันเจะคล้าของแหวเพิ่น ของแหวเพิ่นบ่ได้มานำ
การหัวหน้าดอนมีเห็นก็จะวันเนาจะว่าเลยแหละไม่ได้มาหลายมือแล้วของจะไปทางไม่อยู่เด้
ส่วนลายถือแล้วมันจะ เน่า
เออ
มาห้ากระถือตอนข่อยย่างฮะโลหมูนี่นะ
เออ
ตอนข่อยย่างมานะ เสียงห้องกว้ากหนึ่งแห้งเสียงห้องแห้งขนาดว่าโอ้หมูถึงแห้งวันนี้ หรือว่าหมูที่เชิงบ่จักว่ะ เอาปิ่งสุกแล้วมาเฮ็ดลาบเลือด
เออ หลับเลิศ นอนเลยได้บัดนี้ เอา ตอนนี้ใหญ่บ่
ตอนใหญ่ๆจังแสบ
ตอนพอดีสองค่ำ
พักนี่บ่นี่นะ
ฮะ
พัก
มันมีเลยมี มีแต่พักกันเลย
แม่แลนไปเก็บเอา
บ่นะ
อยู่บอนก็นอนทันเลย
บ่นะการไปนะ แห่งมือนี่
เ
เฮ้ยไปจีหมูไม่กิน
ได้บ่ชามดูชามใบ
บ้า
เออพัก
ไปเติบได้
เออพักพอแล้ว
เ
เออพี่จำได้แซ่บแล้ว
เชื่ออย่านะ หมดอยู่ดอก ดินเมื่อล่ะโอ้ไปเป็นแต่เอาเลย
นี่ละสั่น
ก็หมดเลยใช่
ทั้งท้องไปยังบอกจะบอกกินก่อน
กินเลยได้
เรากิน หมูป่าแล้วกินฮอดเม่ได้ สองคนแทนแทนเม่
อืม มาล่ะ
ป้าเอิญหาเยอะเลยป้าบ่งพวก
เยอะเบ็ดวาน
กัน
เส้นเส้นสีสันมันนะ
มีอยู่
บอกแล้วอย่ารวมเข้ากัน สินค้ามันบอกตัวนี้
อ่ะตอนนี้ก็มาปั่น
นี่สัน
ซีนทุกคน
เบียน
ครับมันหาไฟหนึ่งครับเครื่องในครับเจ้าของแหวเพิ่น ผมหาปันการหาผูดเดี๋ยวนี้ หายังเดี๋ยวนี้
หาชิ้นสันมัน
บอกแล้วอย่าปนกันอย่าปนกัน
จับตัวเลยล่ะ
อ่ะป้าไม่ใช่
ยังอันหนึ่งบ่
เออเออหนึ่งนะ
หาพูดหาพูด
อ้าว
มีกระดูกมันนำบ่นี่นะ เอ้าคือมีใส่มันอยู่นี่ ใส่เอาไปคุณซะ
นี่สีขามัน
กระดูก ครบหานจะดีกว่ากระดูกนี่นะ
เอ๊ะ
ครบครบ
ไปชักเลย
หกเจ็ด
ไงเลยตอนนี้
กระดูก ปั่นกระดูกกันยังยากสักทำได้เลย
ซื้อสีมากัน
เอา
เอามาแน่สีมาทางนั้นนะพ่อโง่ เอาฮอตตัวนี้กี่ดีเนาะตัวนี้ตัวนี้
เอา กระดูกมันบ่นี่ ตอนใหญ่ใช่ปะ
ปีคาดตัวนี้
เขาว่านะกระดูกมันหน่อยได้
อ่ะตอนนี้ก็พุ่งมันชุกแล้วทุกคนซอยก่อน
แล้วก็แล้วปั่นใช้ตัวนั้น
เอามาไปสิ
ตัดถึงตัว ตัวนี้ ตัวนี้
นี่
ก็ก็
ตัดครึ่งขูดตรงข้าง
จอยมันเย็นเนาะ
เอาก่อนไหมเอ้ย
เอาแล้วแหละ
เอาก่อนเอาก่อนผู้ได้นะฮะ ผู้บริปั้นนะเอาผู้ปั้นเอาไม้ไว้ในใจเลยได้
หายแล้วบ่
แล้วก็เราแล้ว
ตะเลอตะเลอบ่ได้
ตอนนี้นะซอยผู้
เอานี่
ตัวนั้นตัวนั้น
ซื้อรับเลิศ
ตัวนั้นตัวนั้น
เออตัวนั้นนะ
ตัวนี้ป่ะ
ซื้อเลิศเอรับเลิศเป็นหลายเติบ
รับแล้วของเขาตัวนี้ จะเลิกว่าลายๆป่ะ หาเร็วกองลายๆก็ อืม
เอาปัดแล้วละบัดนี้มาว่าก็ก่อน
ลาบเลือดบ่
มาเอาได้ เต็ม
ขนาดบ่
อย่างน้อยนี่เนาะ
พุ่งเข้าได้เนาะ
อย่างง่ายได้
โอ้ย
เจอสัญญาณจังตามที่ไม่ใช่นะ
เจอก็เจอเจอคอยเลย
อ่าซอย ซอยพุ่งใส่ลาบเลือดบาทนี่ ใส่ใส่ มาหยำนะ
ยำแล้วแหละ
พุ่งมันบ่ตัวนี้นะเฮ้ย
เออพุ่งมา
โน่คักอยู่แล้วเนาะ มีออกคักไปเลย
ไปไหมทั้งท้องเลือกเอาไหม
อืม
เอาก็นะอย่างนั้นมันทำมันก็ได้
มาแล้ว
เอาได้เอาหมดได้
เอาโลดเอามาโลด
เอาเป็นผู้ปั้น เอาไม้เอาตัวใหญ่เลยได้
อืมเฮาจักบ่แห้งอ่ะอ๋อ
อืม
ไม่ใจแล้วบ่
เจอน้องตัวรถปั่นกะบ้า
เออจี้บ่ตีนมันบ่ เต็มแล้วนี่จ้ะ
อ่าฮุบใส่นี่ปะนี่ฮุบใส่ลาบเลือดขลุ่นขลุ่น
ชื่อชื่อบอรถตามชี้อยู่ละ
เฮ้ยก้อยไม่เฮ้อได้เหมือนเจอ
โย่มีมึงเชื่อ เชื่อส่งง่ายนะป่ะค่อยป่ะ
บ่ได้
จะเชื่อพี่แล้วส่งง่าย
ลาบเลือดนี่เมดบ่ได้คือ ลายบัดนี้ซอยแล้วเนาะ
นี่ทุกคนนี่พอดีได้ถุงยางหนึ่ง
อันนี้เนี่ยพ่อว่า อ่าพอดีได้ถุงก็ยังจะได้อยู่บ่ดิ
โย่ เชื่อรันเดียวเอา
เออเพิ่
เชื่อถุงง่ายแล้วได้คอยได้
เชื่อถุงใหญ่คือได้เจ้าบงรถเต็มเลยได้ไหน
เต็ม
อืม
เต็ม
อย่างเพื่อนนะ
อย่างพึ่งโน่เกินนะนะก็เฮาเอามาใหม่นึง
ทอดเลยใช่ทอดเอาได้นะ
อืมเอารถ
ฮะ เรียบร้อยไป
ลาเปิดเนาะโอ้คักเลย
อืมของแท้ไป
สุดยอด
โอ้เนาะ
นึ่งข้าวกันบ่
ราโมไม่ได้กินเลย
ไปเลย อิ่มแล้วจะโบกเดียวแล้วก็เบิ่งแหละ โบกใหญ่ใช่ไหมเชอะ
คอยซื้อยาขึ้นใช่บ่
โทรศัพท์เพิ่นนี่เย็บไปได้
เดี๋ยวรถ
ไปเลยเอานั้นเว้นก่อนบ่
เอาครับเอาแล้วไหม
อืมเอาไหมเอาไหม
ได้แล้วเอาแล้ว
เฮ้ยกินก่อน
เอาเอาไว้ก่อนเอาไหม
โอ้ย ฮะตอนนี้ก็เอาเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย
ตากระปูเลย
บีบหน้าใช่ป่ะ
เอา มามาพี่น้องทุกคนกินข้าวกินข้าว ข้าวง่ายแล้วก็จะว่าข้าวแรงน้ำดีกว่าไหมจ๊ะตะเวนจะค้ำนะ
เขาแรก
สามสี่โมงแล้ว
คือห่อนใหญ่เลยก็ ว่า จะไปยืนย่ำพยางอยู่หันไป
น่ะ พอกินอิ่มก่อนอดเอา อดเอา
จากสามนาที
อืม มีเฮิงก็ประมาณทิพนาทีก็ได้นะ
อยู่ เอาไปออก
อืมมันมากินกับเผาดีกับคือแสบเนาะ
ปรุงมันนะพอกิน ทำกรอบกรอบพักเลย
มันในกับโตมูนะครับ จะกินถั่วพุ่งมันนั่นแหละ
สีมันเฮ็ดจมเนาะ
อืม
ตักชุดหมดเลย
อ๋อลายเลยหมด
อืม หมด เดี๋ยวผ่านสั่งเออหมดได้
ยันเบื่อมันจะห้อง
กินได้กินให้เต็มที่ได้สืบใจมือมายังพากัน กินแจวนั้น
คืนนี้ก็ไปได้เพิ่งกินไปจุดต่อคืนนี้
เงินต่อได้บ่
ยังมะอยู่โวยโตเฉย
หนักเลย
มาหาห้าง
ได้สองท่าคืน
มาเดี๋ยวช่วงแห้งมันแล้ว เมื่อ
วานแต่ไทยพุ้น
เอาตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนที่ว่าการเก็บเครื่องอุปกรณ์ เดินทางกลับบ้านเมื่อระหว่างมื้อนี้
เออเมื่อบ้านหมด
นาดอนกับเมื่อบ้าน
เมื่อแหละ
เมื่อหาปันข้าว
มาปันข้าวปันน้ำก่อน
เออ
เอาขอบใจขอบใจพานทุกจ้าได้กินน้ำ
มา
เอาเอาคบเจอทีมงาน
ขอบใจ
ที่โทรหา
ขอบใจหลาย
เออได้กินน้ำเดียวคือเก้าอะไรแล้วกัน
เออคำมันได้ได้กินเกลียวแล้วปรับขึ้นมาเอาไปขึ้นกี่โจ้
ๆขอบใจหลาย
ผมคบเจอทีมงานทุกคน
เทาะน้ำเชื่อ
ฮะเดินทางกลับบ้านทุกคน
ทุกนี่นะ มีจงไว้บ่
กันหัวหน้าดอนเมโทกะ
ๆคือสิเนา
คือสีเนาและลายมือคุณยังมา
กันลายมือเธอเน่าแล้วหมูนะ หมูหน่อยเนี่ยนี่ตายไว้
ผมคบเจอหัวหน้าดอนหลายๆไปเดินทางกลับบ้านทุกคนบัดนี้
ขอบใจคือกัน
อ่าตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเฮิรนทุกคน นี่ก็สิโทรหาทีมงาน เฮ็ดแฮวนะเฮ็ดแฮวนำกันนะมามาปั่นมาปั่นชิ้นหมูอีต่อบัดนี้
ต้องทำไมนี่ชวนบ้ามาไหม
อ่าแรงแรง
อืม
เอาหุ่นแม่กระชอบนะแพ้บ่
แพ้ปะละ บเลป้านเลย
บ่แบ่งคู่ปั่นนะเขาอีกครึ่งนึง ทีมงานเขา สามสี่คนห้าคน
ถึงงานเลย
หัวหน้าดอนหัวหน้าดอน
อืมโอ้หัวหน้าเพิ่นไปตลอดมื้อนั้นก็เพิ่นได้สองตัวหัวหน้า
ไปฮอดแล้วกับพักกะเดียวไปคู่แบ่งให้เขาครึ่งนึง
อืม
กันแน่มันแฮวผู้เจ้าก็สบายเนาะอันนี้บัด แฮวลุงนี่นะ
เออ
แฮวลุงนี่นะ
เออเฮียวลุงบ่นี่
เออ
เออ
แฮวลุงแต่ว่าเฮาเป็นคนใส่
เออ โซนไปลุงไม่ไป
โอ้ยไปไม่ได้ไปรถไทยทางมันกับพอดีมันกับบ้านโพไม่เที่ยวถึงนะ ไปเอาขึ้น
เอาเงินจัน เอาเงินทำไมนี่อิดมันเห็นหงนะมาทางเออ
อ๋อตอนนี้ก็ ทางทีมงานผู้เจ้าแฮวมากทุกคน
เฮียวลุง
ได้สำนี้ละ หมูกับบ่ได้ใหญ่ทุกคนหมูน้อย
สันนึง สันมัน
เอาเพิ่งนึงเนาะ
เอออ่ะตอนนี้ก็ผู้เจ้าแฮวก็มาแล้วทุกคนเลยให้เพิ่นเป็นผู้แบ่งผู้ปั่นบัดนี้ก็ได้ เพิ่งนึงกับอันซุ่มคู่ นี่ก็แบ่งมือ ผู้เจ้าแฮวอันนี้ก็ แล้วก็ทีมงานแล้วจะแบ่งนั้นเลิกกันแรงแล้วแต่
จ้อยก็เอามีดมาแล้วละ
โอ้ย ไปได้ลานี่คือพ้นแย่พ้นแย่งแท้นี่
ฮะ
<laughs>
สองเท่าไหร่น้อยนะ ไปวะล่ะ อ่าเยอะ
อืมตอนนี้ก็สำเร็จ
เบิ่งกับกรรมการกะ อ่า
ว้ายช่างเลย
กรรมการก็จัดการ
เอาเอา
อ่า <laughs> กรรมการน้อยเรียบไปเรียบมาอยู่
เอาไหมแล้วล่ะ
เอาเลยเอาเลย
เจ้าแล้วเอา
ว่าแล้วเขาปั่นไปเลย
เมื่อไรป่ะ
กูปั่นเอาลัง นั่นแหละ เอาก้อนเขาพูดตรงข้าง
เออเอาอันนี้ก็ได้ความบันนะมาทำ แม่เขาทำนะ ทำตี ปลาปลามีตัวหอมมา
มันจะไม่ทอดเดียวเลย มันเป็นต้นแล้วเหรอ
โอ้ยยามละ
มันเป็นต้นแล้วเหรอป้าเลย
ไม่พอ
พอตับมันจะไม่ทอดเดียวไม่ตัวนั้นเป็นต้นแล้วเหรอ
เออเยอะ
เอาตัวนั้นบอก
เออ
หน้าขันท่อขันท่อเอากิน
ถุงยางนี่เลยเนาะ
ถุงยางนะถุงยางนะ
อย่างน้อย
นี่ก็ชอบไปเลยเนาะพวกชอบ
ขันท่อขันท่อเอากินกูชอบขี้วะ
เป็นชอบรสสบาย
แม่คือเอากันมา จะกาอยู่อื่นมั้งเนาะ
ไป
แบ่งมัน
หาเบาหุ่นหมดนะ
ล้างก่อนอันนี้
มานานนะ
อันแล้วเลย
เอาลูกเพิ่งนี่โค้งเดี๋ยวหน้าเอาลูก
เอาข้อมาลุงในล่าง
จับจับตรงน้ำพุ่นแล้วซาด
โค้งมาแล้ว โค้งมันอยู่นอน กินข้าวคนมาทำเลยยังเมื่อหรือว่าเมื่อเมื่อก่อนเมื่อกินเพิ่มมา
กินตั้ง
เฮ็ดกินแล้วนะปิ้งกับปิ้งนี่เลย
นอกค่ะนี่ก็มีมันหุ่นมาไว้
ตัวหน้าแล้วเพียงแค่
เจอจะนอ จะนอแซ่บมัน
กระดูกมันหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยลงไปเลยเลย จะให้ถูกใจคนทั้งโลกมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม อืมแต่คนเอิญอยู่ไหมมันนี้
อ่าเฮ็ดชิ้นแห้งเลยชาวหมอลำเนี่ยเด้อ
ป้า
ชิ้นแห้งเลยชาวหมอลำพระเลยชาวหมอลำ
แซ่บ
ป้าว่าไหมล่ะ ป้าว่าไหม
เออมันติดโทรศัพท์มันก็ไม่เห็นแม่นะเลยติดกองระบบ ใช่อยังนี้
ปิ้งกินบ่
เออเออ
ไผ่ปิ้งได้อีกน้อยนี่เขาเคยกินเนี่ยนะ มันต้มนะมีต้มก็ได้
โอ้มามามาไปเดี๋ยวลงลงเออหมอไหม โอ้หมอ จับไม้ปิ้งไม้ปลาใครรถในตีนพุทธเลย ดูคนเล้งคืนเป็ดตัวนั้น
เออ
ตัวน้อยไปมานี่ดิไปมา
เออ นั่นบ่
นอนแล้วเราตัวเองอ่ะเมื่อยเนาะ แอน
เขาหุ้มไปแล้วนี่
บูมี่ก็ไปบ่ขึ้นนี่
นี่ได้ไป
แม่ละวันเมย <laughs> ขี่รถไก่ไม่เคยขี่รถไก่ยังเลยโอ้เมยแล้ว
แต่ละบอลปิ้งนะ
คนก็บัดยันไปนั่น นะ สี่คน ไม่กินเลยกินเป็ดอีก อืม
กระดูก
ไม่ปิ้งเนี่ย เจ้าหน้าปิ้งตัวนั้นตัวนี้ดิ
เออเย็น
เอาตัวเดียวดิ
ปิ้งกับฮักละ ฉันได้ซื้อมาอีก
มัน
ไปเมื่อก่อน
มันแพงไงทำไมนะ ประหยัดแล้ว
หมดแล้วของได้
มันน้อยนักบ้างนี่จ้ะ
ลายมาแน่เลย
จักเพ้อว่าโทรมาทำนี่ช่วยเพ้อจักแล้วว่าไอเชิดมาบอกเออมันบอก
ได้เบอร์มือกันเข้านี่นะ เบอร์เขานั่นน่ะ
เออแม่นล่ะ อัน ตะรอนเอาเบอร์จะอ่อนบ่จะฟันข้าวหน้านั้นเนาะ
เห็นเราก็โทขึ้นไปเหรอ
ฮะ
เห็นเราก็โท
หมูก็สบาย ตอนนี้เราสองคน หมูน้อยหมูเลี้ยง
ช่องคนนี้ เจาะหนึ่งช่องคันเพราะอะไรเจาะหนึ่งเนาะเจาะไป
เออว่าตี
เรื่องนี้
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็แบ่งอีกหน่อยอีก เฮอไปแล้วสองสองเฮิรนอันนี้ก็ยังสองเฮิรนนะทุกคน ซีนมัน เออตอนนี้กำลังปิ้งทุกคนปิ้งซีนหมู